คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกมทองแห่งคเณศนะครับ ตอนนี้มีงบเข้ามาที่ สามพัน นะฮะทุกคนวันนี้ผมว่าจะมาทำคอนเทนต์ปั้นให้แตกหมื่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดกี่เกมนะฮะทุกคนมาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเบ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ โอเคสวยได้มาที่ เก้าร้อยหกสิบ นะฮะ มาสู้ต่อเลยครับผม เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เข้าฟรีเกมยากเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ไม่มีให้ซื้อด้วยนะครับ มาวันนี้ขอเข้าสักฟรีสองฟรีแล้วกันนะทุกคนดูดีว่าจะมาให้หรือเปล่านะ แรกๆเกมนี้ผมเข้ามาเล่นคือแบบ ฟรีเกมไหลโคตรลั่นเลยทุกคน แต่พักหลังมาก็เข้ายากพอสมควรนะครับ โอเคมา เข้าฟรีเบ็ดร้อยยี่สิบนะฮะทุกคน มาตอนนี้ขอสะสมตัว Y ไปก่อนแล้วกันนะ ตัว Y ก็จะเป็นเหมือนตัวคูณนะฮะทุกคน เกมนี้เวลาเข้าฟรียิ่งเก็บตัว Y ได้เยอะก็ยิ่งมีโอกาสแตกเยอะนะฮะ มาตอนนี้รอบหมุนเราเหลือที่สี่รอบนะทุกคน ดูทรงแล้วผมว่ารอบนี้เหมือนจะจะได้ไม่เยอะนะ โอเคสวย จัดไปครับ เอาดิ โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ นะฮะ มา สองรอบสุดท้ายนี้ขอแบบลั่นๆหน่อยแล้วกันนะทุกคน โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ มา แต่ผมว่าตัวเพลงมันไม่ค่อยมานะ <laughs> มารอบสุดท้ายครับผม โอ้โห โอ้โห โอเคครับผมได้มาที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด นะครับ เลิกเลยแล้วกันนะ <laughs> ใครจะไปต่อก็ไปนะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้เกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อยากรู้ว่าผมจะไปต่อเกมไหนก็ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ